ผมอยากบรรลุธรรม อาจารย์โดยการวิ่งไปบอกชาวบ้าน อาจารย์คิดว่าดีไหมครับเขาจะได้คิดว่าผมบรรลุแล้ว ก็แล้วแต่มึงอ่ะมึงอยากจะทำอะไรมึงก็ทำไปเถอะ มึงอยากจะไปประกาศว่ามึงบรรลุอะไรทะลุอะไรก็แล้วแต่มึงเถอะตามมึงสะดวก ไม่มีใครก็ว่ามึงหรอก มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาคุยกับเรา ทั้งที่เขาแต่งงานมีสามีแล้วแต่ผมไม่คุยผมทำถูกแล้วถูกต้องถูกต้องเลยละอายชั่วกลัวบาปไว้ กูยังงงอยู่เลยเนี่ย ผมนี่งงนะ ผมพูดธรรมะดีๆ คนที่พูดคือคนอื่นเพ้อเจ้ออะไรนี่ครับ แล้วทำไมเราถึงจะรู้ได้ว่าใครจะเป็นเดรัจฉานใครจะเป็นมนุษย์ มันคุยกับใครวะ มึงคุยกับใครอ่ะ อีแสงสว่างและแสงกระท้อนอะไรเนี่ยเงาสะท้อนอะไรมึงคุยกับใครอ่ะ คุยกับใคร ตอบกูก่อนตอนเนี้ยอย่าเพิ่งพิมพ์อย่างอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอธิบายอย่าเพิ่งถามอะไรตอบกูก่อนมึงคุยกับใคร กูไหม นี่กูสารแหนหรือเปล่าเนี่ยกูกำลังเริ่มสงสัยแล้วน่ะมันคุยกับคนใน user คนอื่นหรือเปล่ามันกำลังคุยกับคนใน YouTube หรือมันคุยกับกูตอนนี้กูงงมากแล้วเนี่ยคุยกับใครมึงคุยกับใครมึงตอบกูก่อนกูจะได้รู้กูจะได้ไม่อ่านข้อความมึงกูจะได้หันมาตอบคำถามใน TikTok ต่อ ตอนนี้กูอยากรู้ก่อนมึงคุยกับใคร มันคุยกับใครวะ กู พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมกำลังพูดถึงการเปิดการเกิดที่หลังจากความตาย สิริ พรุ่งนี้ผมกำลังถึงการเปิดการเกิดที่หลังจากความตายมีความหมายว่าอะไร สิริช็อตไปแล้ว สิริสตัน ตอบไม่ได้ไม่เข้าใจความหมาย การตรัสรู้ธรรมถ้าอาจารย์ยังไม่ตรัสรู้ธรรม รับปฏิจจสมุปบาทจะใช้ได้โอ้ยกูบอกว่าให้เลิกพิมพ์มันไม่รู้เรื่อง ธรรมะกับทำบุญมันต่างกัน ธรรมะกับทำบุญต่างกัน มึงหมายความว่าอะไรอ่ะธรรมะกับทำบุญต่างกันคืออะไรวะ มึงยังไม่หยุดพิมพ์อีกเหรอเนี่ยกูบอกให้มึงหยุดพิมพ์ มาถามมาขึ้นไมค์ถามไหว้ล่ะ ขอนะ มาขึ้นไมค์ หยุด หยุดพิมพ์เถอะกูขอ มาขึ้นไมค์จ้าหยุดพิมพ์ โอ้ย ครับการเกิดการแก่การชราการตาย และสอนนิพพานคนไหม มึงอันนี้มึงคุยกับกูไหมเนี่ย อาจารย์ไหนเนี่ยอาจารย์แดงหรือเปล่าแดงกีตาร์กูถามมึงเนี่ยว่ามึงคุยกับใครมึงยังไม่ตอบกูเลยเนี่ยถ้ามึงไม่ตอบแล้วกูก็ไม่กล้าตอบกับประเด็นเพราะตอนนี้กูเริ่มสงสัยแล้วมึงคุยกับใครอยู่เพราะกูฟังไม่รู้ตอนนี้กูอ่านอะไรกูไม่รู้เรื่องเลยกูไม่รู้กูคุยกูคุยกับใครกูถามอะไรมึงก็ไม่ตอบมึงไปเรื่อยเปื่อยคุยกับใครอาจารย์แดงเหรอหรือยังไง คุยกับใครตอบกูก่อนตอนนี้คุยกับใคร คุยกับใคร กู โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเขากำลังสื่อสารเขาไม่ได้คุยกับกูกูสารแน ไปกระทบกับสารที่เขากำลังสื่อเขาบอกว่าเขาไม่ได้คุยกับกูเขากำลังสื่อสาร โอเคโอเคเข้าใจแล้วแต่แค่กูไปกระทบกับสารเขาเหมือนคลื่นคลื่นแม่เหล็กอ่ะ มันไหลมาแล้วกูไปกระทบกับคลื่นแม่เหล็กอย่างเงี้ยเหมือนกระแสลมที่พัดผ่านมาแล้วมากระทบกับกู กูสารแนเองกูขอโทษนะขอโทษจ้าขอโทษจากใจที่กูสารแนนะ อโหสิกรรมให้กูด้วยขอขมากรรมตรงนี้นะอย่าถือโทษโกรธเคืองกับกูเลย ขอบคุณมากเลยจ้าที่อุตส่าห์บอกกูขอบคุณแล้วโอเคกูเข้าใจแล้วไม่ได้คุยกับกูแค่สื่อสารโอเคโอเคโอเคเชิญสื่อสารตามสบายเลยเชิญจ้าเชิญเชิญ เชิญเชิญโอเคตามสบายเนาะไม่ไม่ว่าไม่ว่าทำยินดียินดีโอเคเชิญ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  เชิญเชิญสื่อสารยังนี่เขายังพิมพ์ไม่หยุดเลยนะ เนี่ยในระหว่างที่กูพูดอยู่เนี่ยเขาก็ยังพิมพ์มา แต่เขาบอกเขาไม่ได้คุยกับกูเขาไม่ได้จะคุยเขาแค่จะสื่อสารโอเคเชิญเชิญจ้ะเชิญสื่อสารต่อไปเนาะเอาเสาไหมกูมีเสาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวสื่อสารไม่ติดจริงๆการสื่อสารมึงควรจะสื่อสารกับเชื่อมจิตนะไม่ควรสื่อสารกับกูนะ เพราะอันนั้นนะเขาสามารถสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวได้ที่เขาไปที่เขากะลาอะไรอะน่ะ นั่นน่ะที่มีดาบลำอะไรกูดูจากคุณรายการคุณพุทธอภิวันน่ะนะจริงๆมึงควรจะไปสื่อสารกับเชื่อมจิตไม่ควรมาสื่อสารกับกูเพราะกูไม่สามารถสื่อสารกับนอกโลกได้ ถ้ามึงจะคุยเนี่ยกูสามารถตอบโต้คุยกับมึงได้แต่ถ้ามึงจะสื่อสารเนี่ยไม่ได้ละกูมีเสา ยาวขนาดไหนอะ เอายาวขนาดไหนนี่พอไหม นี่ นี่ นี่ยาวอย่างนี้เลยนะ พอหรือเปล่าเอ่ยเสาอากาศนี่ สื่อสารได้เลยจ้านี่ พอไหมสามเมตรเลยนะ นี่สามเมตรเลยนะ นี่เสาอากาศกูนี่แตะโคมไฟเลยนี่ นี่นี่นี่ ยาวนะ เสาสื่อสารได้เลยนะเนี่ย นี่พัดลมด้วยอ่ะพัดลมนี่พัดลมเอาไม่เห็นนี่ในกล้องไม่เห็น ยืดได้หดได้นะนี่ เสาอากาศกูนี่ เสาสื่อสารนี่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  อ่ะนี่ เสาสื่อสารกูเอาไหม โอเค โอเคเชิญสื่อสารตามสบายจากกูขออนุญาตตอบคำถามอื่นต่อไปเนาะ แสงสว่างและเงาสะท้อน กูบอกให้มึงมาขึ้นไมค์ ถ้ามึงไม่มา กูจะไม่คุยกับมึงนะ มาขึ้นไมค์ ถ้าไม่ขึ้น ไม่ต้องพิมพ์ พอดีผมปฏิบัตินะครับผมไม่ไปเล่นสิ่งที่ลุ่มหลงพวกพวกนั้นหรอกครับ จ้า แล้วที่มึงเล่น YouTube อยู่นี้ไม่ลุ่มหลงเลยเนาะ เนี่ยที่มึงพิมพ์อยู่เนี่ย มึงนั่งเล่น YouTube อยู่เนี่ยพิมพ์กับกูอยู่เนี่ยไม่ลุ่มหลงเลยไม่ไปเล่นอะไรที่ลุ่มหลงอย่างนั้นแล้วมึงคุยกับกูยังไงเนี่ยฮะ เลิกเพ้อเจ้อก่อน โอเคเนาะ นรกนิรันดร์ใช่ไหมครับใช่จ้า ไม่ว่าจะศาสนาไหนถือธรรมชาติเดียวกันทั้งหมดจ้ะ ไม่มีอะไรในโลกนี้นิรันดร์มึงเคยเห็นอะไรนิรันดร์ไหมล่ะตอบกูหน่อยยกตัวอย่างให้กูสักอันหนึ่งที่มึงเห็นได้ในปัจจุบันปัจจุบันแล้วเป็นเฉพาะตัวมึงเห็นได้รู้ได้ อ้าวผมไม่ถามแล้วอ้าว สรุปมึงจะเอายังไงเมื่อกี้มึงบอกมึงไม่คุยมึงแค่สื่อสาร เอาแล้วทีนี้มันมางอนกูอีกกูก็ถามว่ามึงคุยกับใครมึงก็ไม่ตอบ กูถามว่ามึงคุยกับใครมึงไม่ตอบแล้วทีนี้มึงบอกว่าอ้าวผมไม่ถามแล้วเอาสรุปมึงจะถามหรือมึงจะไม่ถามเนี่ย ก็กูถามมึงแล้วมึงคุยกับใครถ้ามึงคุยกับกูกูจะได้ตอบไง พอเวลาไปไปมามึงไม่ตอบมึงพิมพ์ไปเรื่อย อ่ะแล้วทีนี้มึงบอกว่าไม่ถามแล้วเอางอนกูอีก งอนกูละหนึ่ง แล้วกูจะทำยังไงง้อมะ กูต้องง้อไหมเนี่ยกูจะเอาอะไรง้อดี กูให้ควายตัวหนึ่งอ่ะ ควายกะลา เอาไหม โอเอโอเอดีกันนะดีกันนะเร็ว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 ดีกันอย่างงอยกันเลยดีกันเนาะเดี๋ยวง้อด้วยควายตัวหนึ่งเอาควายไปตัวหนึ่งเร็วดีดีดีกันดีกัน เอาไหม ก็กูถามแล้วมึงไม่ตอบกูแล้วมึงจะให้กูตอบยังไงก็กูไม่รู้ว่ามึงคุยกับใคร โอ้ยกูคุยกับมึงแล้วกูปวดเยี่ยวเลยนะกูอยากจะไประบายเหลือเกิน ขาดอะไรหรือเปล่าคะ ใช่กูขาดคนดีๆเข้ามาในกลุ่มมูเพราะกูมีคนชั่วๆอย่างเมืองอิรักคล้ายบางแสน กูขาดคนดีๆ ที่มาทดแทนมึงอ่ะแต่คนชั่วๆอย่างมึงเนี่ยดันเข้ามาแทน นี่แหละกูเลยขาดขาดคือคนดี แต่มันมันได้มึงมาไงมันไม่ได้คนดีนี่แหละคือสิ่งที่กูขาด โอเคนะ ฟรีได้ไหมครับฟรีได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะติดต่อสัปเหร่อแถวบ้านเลยจ้า ฟรีได้หมดแหละ ฟรีดอมอิสระในใจมึง ติดต่อสัปเหร่อแถวบ้านได้เลยจ้าเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายจ้า สัปเหร่อแถวบ้านเลยจ้าแนะนำ สามารถติดต่อสัปเหร่อแถวบ้านเพื่อรับเสื้อตัวอย่างทดลองใส่ได้จ้ะติดต่อสัปเหร่อแถวบ้าน เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างไม่เป็นทางการจ้ะ ติดต่อเนาะถ้าไม่เจอสัปเหร่อแนะนำแนะนำอยู่บริเวณเมนเมนเผาศพแถววัดจ้ะติดต่อสัปเหร่อบริเวณนั้นได้เลย เพราะสัปเหร่อน่าจะอยู่หน้าเตา กำลังทำ เขาเรียกอะไรกำลังทำอะไรอยู่กำลัง present สินค้าหน้าเตาอยู่ กำลังจัดอีเวนต์จ้ะสัปเหร่อกำลังออกอีเวนต์หน้าเตานะจ๊ะรบกวนติดต่อหน้าเตาจ้ะถ้าหาสัปเหร่อไม่เจอติดต่อหน้าเตา กำลังจัดอีเวนต์ออกอีเวนต์อยู่จ้ะเสื้อยืดจ้าเสื้อยืด คุณดิวเศรษฐีอยากคุยกับอาจารย์เออเห็นคลิปอยู่นะแต่เราจะเจอกันยังไงกูก็ไม่รู้เหมือนกันสักวันหนึ่งคงจะมีเหตุปัจจัยในการได้โคจรมาพบกัน เขาว่าอาจารย์เล่นหนังได้ค่าตัวหลักแสนจริงไหมมึงไปถามพจน์อานนท์สิกูได้กี่บาทกูขี้เกียจพูด ถ้ากูได้หลักแสนจริงนะป่านนี้กูชิลแล้ว สบายแล้วไปถามเขาไม่ต้องมาถามกูเขาให้กูเท่าไหร่กูไม่อยากพูด เพราะไม่ใช่เรื่องที่กูจะเอาตัวเลขมาเปิดเผย ไปเอามาจากไหนก่อนแสนหนึ่งอ่ะเขามีปัญญาจ้างกูเหรอแสนหนึ่งกูเล่นแค่ฉากเดียวให้กูแสนหนึ่งเนี่ยนะ เพอเจออะไรหรือเปล่า เพอเจอเขาแค่ให้เป็นสินน้ำใจที่กูไปออกฉากให้เขา